ไปกันครับกับ A520M HVS อีกแล้ว มีประกัน Synnex Serial Number อันนี้ ไหนวะ นี่ GBM0XB117810 ออกไปหลายกล่องแล้ว กล่องนี้ก็ออกอีก และที่เหลือก็มีอีก สวยด้วย สวยแบบนี้ ให้ดูความสวย ฝาหลัง ให้ดูความสวยทั้งใบ มีผลเทสบนกิ้งคอกนะครับ YouTube ดูความงามสิครับ โอ้โห แบบ ทุกอนูอ่ะ นี่ serial number มันจะอยู่ตรงนี้ด้วยเลขเดียวกันนะครับ เห็นไหม เป๊ะเลย งามๆเลย สวยๆเลย นี่ เดี๋ยวเราจะมาแพ็คกันนะครับ เป็น AM4 socket เนาะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเอามันใส่เข้าไปในนี้ก่อน นี่คือ กระดาษที่สีเหมือน ประหลอด ประหลอดเนี่ยเขาใช้ในการ กักขัง ปีศาจ เช่นมัมมี่ คนสมัยก่อนที่อียิปต์โบราณอ่ะ เอา ปีศาจขังไว้ทำเป็นมัมมี่ใส่ไว้ในโลง แล้วเอาไปทิ้งไกลที่ ลุ่มแม่น้ำ เมโสโปเตเมียมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ป่าวะ แล้วก็เอาสารประหลอดเนี่ยหยดลงไปตลอดเวลาให้ท่วม โรง แถมมีโซ่รัดอีกทีหนึ่งประหลอดจะทำให้ ปีศาจอ่อนแอ นะครับ เป็นไงความรู้ผม นอกจากผมจะรู้เรื่องแพ็คคอม ผมยังรู้เรื่อง ประหลอดที่ใช้ ลดอำนาจของปีศาจด้วย เป็นไงครับ น่าเชื่อถือไหม ร้านนี้น่าเชื่อถือไหม น่าซื้อขึ้นไหม <laughs> ตัด โอ้ย เหนียว และปีศาจที่ออกมาก็ต้องสูบพลังชีวิตของมนุษย์ก่อน ถึงจะค่อยๆมีพลังฟื้นฟูกลับคืนมาได้ และปีศาจไม่เบื่อโดนขังอยู่นะคิดดู กี่พันปีขยับไม่ได้นอนอยู่อย่างนั้นน่ะ
ปีศาจ
เขาจะไม่เบื่อได้ยังไงวะ
อะไรอย่างนั้นจะไม่ได้ยิน
แต่ถ้าเอาเมนบอร์ดนี้ไปเล่นเกมสู้กับปีศาจชนะเลยครับ เพียงคุณซื้อเมนบอร์ด จากทาง Gling-Comp ปุ๊บ ไปสู้กับปีศาจปุ๊บ ชนะเลย แต่ชัยชนะนั้นมาจากฝีมือของคุณเองนะ ไม่เกี่ยวกับสินค้าผม เนี่ยมันตัดยากอ่ะ ยัดลงไปได้เลยป่ะเนี่ย เดี๋ยวคิดแผนก่อนนะครับ ก็ตัดให้มันใหญ่ๆแล้วกัน เพราะมันตัดยากใช่ไหม อ่ะ อย่างนี้ผืนใหญ่ๆหน่อย แล้วก็พับ ยัดลงไปเลย แบบนี้ ตุ้ม เวียนละลืมฝาหลัง โอ้ อันนี้อยู่ไหนนี่ การลืมฝาหลังนี่ไม่ได้เลยนะ ฝาหลังเนี่ยแพ็คไปบางทีลูกค้าหาไม่เจอ ลืมไม่ได้เลย ต้องใส่ลงไปอย่างนี้ ปิดใหม่ ปิดผนึกใหม่ นี่ก็เหมือนการปิดผนึกปีศาจ แต่นี่เป็นการปิดผนึกเมนบอร์ด กึ๊บ โอ้โห แม่งอุตส่าห์ตัดตั้งใจ มันไม่เรียบนะ ไม่เป็นไร ลูกค้าให้อภัยได้ ลูกค้าใจดี จะทำอะไรนะ เอานี่ยัดลงไปก่อน นี่ โคตรหนาในกล่องเนี้ย ดูดิ หักไม่เข้า อู้หนามากเลย อ่ะ ยัดลงไปอย่างนี้ รอยขาด เอาบับเบิ้ลมา อึ๊บอึ๊บ บับเบิ้ลมานะครับ เอายาวๆหน่อย มาแพ็คกล่องกันอีกทีหนึ่ง เอาด้านนี้ก่อน พอดีเลยนะ เลยประมาณฝั่งละ5เซน ก็ดี ไม่เป็นไร 5เซน นิดๆหน่อยๆ กันกระแทกไป อย่างนี้ นี้ มุดมัดมัดไป หมุนหมุน ทำให้มันเรียบๆดูดี ชอบเวลาตัดแล้วมาแพ็คอ่ะ มันชอบมาอยู่ตรงขอบตรงนี้พอดีอ่ะ โคตรลำบาก <laughs> จะรีดอย่างนี้ก็ลำบาก ทำไมมันชอบมาอยู่แบบนี้วะ หลายทีแล้วนะ นี่อันนี้ตัดเนียน อ่ะวัดสี แค่นี้ก็ได้แล้วนะ ด้านข้างตรงเนี้ย ต้องนิดนึง เอาทบเดียวพอ เพราะว่าความหนามัน เดี๋ยวมันหนาไป ลองซิ แล้วเดี๋ยวเราค่อยจับอะไรมาตัดใส่ลงไปก็ได้เลย นี่ อันนี้ตรงกลางเลยว่ะโชคดี เป๊ะเลย ชึบ เท่านี้ก็วางใส่กล่องงึบ โคตรจะพอดี จากนั้นก็ตัดไอเหนียวต่อ ตัดไปเรื่อยๆ การที่จะนำปีศาจเข้าสู่โลกมนุษย์นั้นต้องใช้พาหะนะครับเขาจะ ลงคาถาไว้ในอัญมณีแล้วเอาไว้บนดาบ เอาไว้บนกริช แล้วต้องให้ อะไรวะให้ เรียกอะไรนะ มนุษย์ที่ถูกสิงโดยปีศาจก่อน ที่ยังมีอำนาจแต่ก็ยังมีอำนาจไม่ถึงขั้นสุดอ่ะ ต้องใช้มีด ที่ลงคาถากับ มีอัญมณีอยู่บนกริชปักลงไปในพาหะก็คือมนุษย์อีกคนหนึ่ง แล้วให้ปีศาจก็จะสามารถ ขึ้นมาจาก อีกมิติหนึ่งมั้ง มาสู่ร่างของ มนุษย์คนนั้นที่โดนปัก กลายเป็นปีศาจเต็มตัว แต่ร่างก็เป็นมนุษย์อยู่ดีนะแต่ก็คงแบบว่า แล้วมันเข้ามายังไงวะ มันจะต่างกับตอนที่เป็นมนุษย์ถูกสิงยังไงวะ อ๋อรู้แล้ว กิจนั่นน่ะมันต้องเชื่อมพลังแน่นอน มันไปโดนทะลุลงซี่กระดูกใช่ไหม ข้อที่3เข้าไปสู่เลือด พลังวิ่งตามกระแสเลือดเอาพลังเลือดของปีศาจเข้ามาอยู่กับเลือดของตัวมนุษย์ เลยเก่ง ประมาณเนี้ย นี่ผมคิดเองนะคนคิดมั่วๆ แต่เรื่องกิจไม่ได้คิดเองนะเรื่องคิดดูเข้ามา นี่ก็แน่นหนาอยู่นะ ปิดก็จะโอเคมีเนื้อที่ให้ปิด ยัดอีกดีกว่า โคตรเหนียวเลย ฝากไซเบอร์พังด้วยนะครับที่ผม test บ่อยๆ test สินค้าตอนนี้เล่นไปเล่นมาแม่งเริ่มอิน กับเนื้อเรื่องไซเบอร์พังเฉยเลย มีเนื้อเรื่องให้เราหาแฟนด้วย เนื้อเรื่องแก้แค้นกับอาราสกะ เนื้อเรื่องกับเพื่อนซี เกมครบทุกรส ไปดูไซเบอร์พังของคนอื่นมาเขาสู้กันโคตรเก่งเลย กระโดดตียิง กระโดดตียิง อุ้มจับ มีจับทุ่มโยน มีอะไรก็ไม่ มีมีดดาบกันกระสุน ผมแม่งไม่มีอะไรเลย ยิงอย่างเดียว แถมยิงไม่เก่งด้วย ยิงนานด้วย แต่ว่าของผมอะได้ข้อดีข้อเดียวเลย ศัตรูแม่งติดบั๊กบ่อย ติดแล้วมันก็ไม่เดินบ้าง <laughs> เดินอยู่กับที่บ้าง โดนยิงอยู่กับที่ วิ่งวนอยู่กับที่บ้าง งงชิบเป๋งเลย ของคนอื่นเขาก็สู้กันอย่างเมามัน อะไรวะ หรือคนอื่นก็บั๊กเหมือนกันก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ช่องจีบีไม่รู้จะถึง 1,000 คนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ ช่องจีบีไม่รู้ แต่เป็นคนรู้ทุกเรื่องอะ รู้ทุกอย่าง แต่ตั้งชื่อช่องว่าจีบีไม่รู้ โคตรงง รู้ทุกเรื่อง ตั้งชื่อช่อง ไม่รู้ ทำไมเขาถึงตั้งชื่อนี้นะ <laughs> จริงๆเรารู้ แต่เราจะให้ทุกคนทายว่าทำไมช่องจีบีไม่รู้ถึงตั้งชื่อว่าช่องจีบีไม่รู้ ใครตอบได้นะ เดี๋ยวลดราคาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้ มีผมรู้ไง รู้ว่าตั้งเพราะอะไร แต่เราไม่บอกไง เราให้ ทางบ้านทาย เข้าใจไหม โอ้โห โคตรแน่นเลย กล่องนี้แน่นถึกเลยครับ โอเค เสร็จ รอรับได้เลย ไม่เคยบิดพลิ้ว เสร็จแล้วครับ ขอบคุณที่สนับสนุน Gling-Corporation หรือ Gling Com ขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ Gling Corp on YouTube www.glingcorporation.com
กลับไปรักอย่างเธอไหม
หรือทุกๆช่องทางนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา